สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารวบรวมนะครับคลิปการปรับปรุงพื้นที่บริเวณข้างบ้านนะครับ ที่เป็นพื้นที่ต่างระดับ แล้วก็ไม่ได้ถูกใช้งานบริเวณตรงนี้ครับ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็น ระเบียงข้างบ้านที่สามารถใช้งานได้ครับ โดยในงานนี้เนี่ยผมก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสัก 15 วันครับ คนเดียวนะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันครับ โดยเริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็เคลียร์พื้นที่ก่อนในตำแหน่งที่ผมจะทำการปรับปรุงครับ จากนั้นผมก็มาหาระดับนะครับ เพื่อที่จะวางตัวคานเหล็ก ก็วัดลงมาจากพื้นเดิมของระเบียงเก่าครับ เราก็ถ่ายระดับลงมาครับ ตามขนาดเหล็กที่เราจะใช้ในงานนี้ เมื่อเราสั่งวัสดุมาแล้วเนี่ยผมก็มาเริ่มขุดหลุมนะครับ ซึ่งหลุมที่ผมขุดเนี่ยก็จะเป็นหลุมที่อยู่ใกล้กับตัว ด้านบนที่เป็นระเบียงเก่าครับ จากนั้นก็ใช้วัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ มาตีเป็น มาก่อนะครับ เพื่อที่จะเป็น ตำแหน่งสำหรับเทปูนครับ ตรงนี้ทั้งหมดก็จะมีจำนวน 4 หลุม แล้วก็ไปตัดเหล็กข้ออ้อยเพื่อที่จะมาสานทำเป็นเสาเล็กๆนะครับสำหรับที่จะใช้เทเสา ขึ้นมาตามตำแหน่งของหลุมที่เราได้ขุดไว้ 4 หลุมครับ จากนั้นก็ผสมปูนเลยครับ อัตราส่วน 1 2 4 แล้วก็เอาปูนที่ได้เนี่ยไปเทในหลุม ที่เราได้ขุดไว้ทั้งหมด แล้วก็เอาเสาเหล็กที่เราสานไว้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็เทปูนเนี่ยให้เต็มนะครับ จนถึงระดับที่เราได้ทำการถ่ายระดับลงมาของแนวคานเหล็กครับ จากนั้นเราก็ตัดเหล็กเลยครับ ก็ตามความยาวแล้วก็เอามาวางบนตัวปูนที่เราเพิ่งเทไปครับ แล้วก็เคาะให้ได้ตำแหน่ง ตามที่เราต้องการครับ ถัดมาในส่วนของทางด้านล่างนะครับ ที่เป็นพื้นต่ำเนี่ยผมก็ใช้เป็นเสาปูนนะครับ สูงประมาณ 1 เมตรหน้า 5 แล้วก็เราจะเอาเสาปูนเนี่ยมาวางในแนวเดียวกันกับที่เราเทปูนด้านบนไว้ครับ โดยในการวางเสาปูนเนี่ยผมก็จะขุดหลุมลงไปหน่อยนะ เพื่อให้พื้นดินเนี่ยมันเรียบ แล้วก็ ให้มันเจอดินแข็งสักนิดหนึ่งนะครับ โดยจำนวนหลุมที่ขุดก็เท่ากับจำนวนหลุมด้านบนที่เราได้ วางตัวคานเหล็กไว้นะครับ หรือวางเสาไว้เลย ก็จำนวน 4 หลุมเท่ากัน ที่ฐานหลุมเนี่ยผมก็จะเทเป็นลีนไปก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยเอาตัวเสาเนี่ยเข้าไปวาง แล้วก็เซตระดับของเสาเนี่ยให้ได้ โดยจะวาง2เสาริมก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเทปูนลงไปให้เต็มเลย ในส่วนของแนวที่ติดตัวบ้านเนี่ยผมก็จะเพิ่มเป็นตัว คานเหล็กเข้าไปด้วยนะครับ โดยวิธีการเนี่ยก็จะใช้เหล็กฉากครับ ตัดมานะขนาดความยาวอยู่ประมาณสัก 10-15 เซน แล้วก็เจาะรูเพื่อที่จะให้พุกเนี่ยผ่านเข้าไปได้ครับ จากนั้นเราก็จะเอาตัวเหล็กฉากเนี่ยมายึดกับตัวผนังที่ติดกับตัวบ้านเลยนะครับ ก็วัดลงมาตาม ระยะของแนวคานเหล็กของเรา จากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาตัวคานเหล็กขนาด 4x2 นะครับ ตัวนี้ที่ใช้คานเหล็กทั้งหมดเนี่ย ที่ผมใช้เป็นคานเหล็กหลักเนี่ยก็จะเป็นขนาด 4x2 ครับ ก็ยึดกับตัวแนวข้างบ้าน แล้วก็จะมาวางนะครับคานเหล็กกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสาอีกฝั่งหนึ่งที่เราได้เตรียมไว้ โดยวิธีการยึดนี่ก็เจาะรูนะครับ แล้วก็ใส่ตัวโบ๊ทใส่เข้าไปเลย จากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัว เหล็กนะครับ มาเชื่อมยึด ตรงปลายทั้งสองฝั่ง แล้วก็เริ่มเอาตัวเหล็กนะครับ 4x2 เหมือนกันนะครับ ขนาด 4x2 หนา 2 มิล มาเชื่อมครับ เพื่อที่จะเป็นคานหลักตรงนี้นะครับ ซึ่งคานหลักเนี่ยของผมเนี่ยจะมีอยู่หลักๆประมาณสัก 4 ถึง 5 คานหลักเนาะ เพราะว่าจะ ตามจำนวนเสาที่เราวาง จากนั้นเราก็เทปูนให้เต็มทุกเสาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเพิ่มตัวเหล็กเข้าไปเพื่อเป็นตัวที่จะรองรับตัวคาน เหล็กของเราด้วยเนาะ เพราะว่ามันยาวอยู่ประมาณสัก 5.5 เมตรเลยครับ ผมก็กลัวมันจะแอ่นตรงกลาง ผมก็จะใช้ตัวเหล็กเนี่ยครับเชื่อมเข้าไปแล้วก็เทปูน เข้าไปทางด้านใต้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยรับน้ำหนัก ตรงกลางของคานเหล็กได้ครับ ไม่งั้นมันก็อาจจะแอ่น เวลาเราวางแผ่นพื้นหรือว่า เราขึ้นไปเดินด้านบนครับ เมื่อเราทำคานเหล็กนะครับที่เป็นคานหลักนะครับ ตามจำนวนเสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อมาเนี่ย ตรงคานที่เหลือนะครับ ผมก็จะซอยเหล็กเข้าไปโดยใช้เหล็กขนาด 3x1.5 ทั้งหมดครับ หนาอยู่ประมาณ 2 มิล แล้วก็เชื่อมเข้าไปนะครับ ระยะห่างกันอยู่ประมาณ 30 เซน ไม่เกิน 30 เซนนะครับ ตรงนี้ก็จะซอยแล้วก็เชื่อมไป ทั้งหมดเลย ก็ตรงนี้ก็จะใช้เหล็ก 3x1.5 เนี่ยจำนวนอยู่ประมาณสัก 10 กว่าเส้นได้ แล้วเราก็เชื่อมยึดครับ แล้วก็ตัดเหล็กส่วนหนึ่งเนี่ยที่เหลือจากเศษต่างๆนะครับ มาตัดเป็นเหมือน ตัวโครงที่จะยึดค้ำกันนะครับ ระหว่างเหล็กที่เป็นคานทั้งหมดเข้าด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มันเนี่ย มีการยึดแล้วก็เชื่อมโยงกันนะครับ มันก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งถี่เท่าไหร่ก็จะทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็เชื่อมเก็บนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมให้โดยรอบเลยถ้าเป็นไปได้นะครับ เมื่อเราเชื่อมจน คิดว่าแข็งแรงเพียงพอแล้วครับ ผมก็จะเจียเก็บรายละเอียด ของตัวรอยเชื่อมต่างๆ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นปัญหาเวลาเราวางแผ่นพื้นครับ จากนั้นก็ทาสี รอบสุดท้ายก่อนที่จะวางแผ่นพื้น แต่ก่อนที่จะวางแผ่นพื้นนั้นนะครับ ผมก็ได้มาทำเป็น ตัวราวกันตกก่อนนะครับ เพราะจะมีส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าผมจะทำเป็นราวกันตก ซึ่งเหล็กที่ผมใช้ก็จะเป็นเหล็กขนาด 2x2 นิ้วครับ หนาอยู่ 2 มิล ตั้งมาเป็นเสาสูงอยู่ประมาณสัก 75 เซน เราก็เชื่อมลงไปเลยนะครับ ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะมีลักษณะเหมือนเป็นตัว L เพราะตรงนี้จะมีลักษณะที่เป็นส่วนที่มีความสูงอยู่นะ ดังนั้นเราต้องทำเป็นราวกันตกขึ้นมา ส่วนตรงนี้ผมก็จะใช้เหล็กขนาด2คูณ1นิ้วครับ วางด้านบนเลย แล้วก็เชื่อมเหล็ก2คูณ1นิ้วไปทั้งบนทั้งล่าง อีกครับ ตรงนี้เว้นช่องอยู่ประมาณสัก10เซน ตรงนี้ก็เชื่อมเสาเหล็กเข้าไปเพื่อรับรองนะครับ รองรับตัวคานด้านล่าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะซอยตัว เหล็กที่เป็นเหล็กข้ออ้อยครับ ทั้งหมดเข้าไปตรงกลางที่เป็นช่องว่างอยู่ เหล็กข้ออ้อยที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาด4หุ่น ก็ตัดตามความยาวของช่องว่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเชื่อม ซอยให้ห่างกันเนี่ยอยู่ประมาณสัก3นิ้วครับ ช่องว่างนะครับ อันนี้ก็ลองดูเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะทำราวกันตกก็เลือกใช้เหล็ก ข้ออ้อยก็ได้นะครับ จะได้แบบของผม เหตุผลที่ผมเลือกใช้เป็นเหล็กข้ออ้อย เพราะว่ามันมีราคาที่ถูกกว่า เพราะว่า1เส้นเนี่ยมันจะยาว10เมตรครับ แล้วก็ราคามันถูกกว่าเหล็กกล่อง นี่ครับ เราก็จะได้แบบนี้ออกมา จากนั้นผมก็เจีย ตามรอยเชื่อมต่างๆนะครับ ส่วนช่องว่างตรงนี้ผมก็เพิ่มเป็นเหล็กเส้นเข้าไป เป็นเหล็กเส้นแบบแนวนอนเข้าไปเลยครับ เพื่อ ปิดช่องว่างนิดนึงนะครับ ให้มันมีช่องว่างที่เล็กลง ถัดมาก็ทาสีเลยครับ เมื่อทาสีเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ยังไม่จบนะครับ บริเวณด้านบนเนี่ยผมก็ใช้เป็นแผ่นไม้พื้น ขนาดหน้า4ครับ แล้วก็ตัดเพื่อที่จะไปวางด้านบน แบบนี้ครับ เราก็จะใช้สกรูเนี่ยยิงอัดเข้าไปเลย ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ เอา แก้วน้ำหรือว่า วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมาตั้งวางด้านบนได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีความกว้างอยู่ประมาณสัก4นิ้วหรือ10เซนครับ ส่วนรอยสกรูที่เรายิงเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ เป็นยาแนวอะคริลิก ยิงปิดเข้าไปได้ ถัดมาผมก็เริ่มทำสีตัวแผ่นไม้พื้นด้านบนที่เราวางครับ โดยวิธีการเนี่ยหลักๆก็คือจะทารองพื้น1รอบครับ ทิ้งไว้2ชั่วโมง จากนั้นก็ทาสีจริงอีก2รอบ ก็จะได้ออกมาเป็นราวกันตกแบบนี้เลย ต่อมานะครับ หลังจากราวกันตกเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเริ่มทำบันไดก่อน ผมก็ไปวัดความสูงนะครับ ระหว่างตัวระเบียงนะครับ กับพื้นด้านล่างเนี่ยเท่าไหร่ จากนั้นก็มาออกแบบครับว่าบันไดรูปทรงของผมเนี่ยจะออกมาลักษณะแบบไหน เมื่อได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมก็จะได้ขนาดของเหล็กต่างๆครับ แล้วก็มาตัดเหล็กตามขนาดที่ผมได้ออกแบบไว้ เนี่ยครับผมจะได้เป็นคานหลัก ที่เป็นคานเหล็ก 4x2 เอามาเชื่อมติดกับตัวโครงของระเบียงเก่า แล้วก็ทีนี้ผมก็จะเริ่มทำขั้นบันไดครับ ซึ่งก็จะใช้เหล็กลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปตัดเหล็กออกมาเลยครับ จำนวน อย่างละ 10 ท่อน เพราะว่าผมจะทำบันได 5 ขั้น แล้วเราก็เหล็กที่เราตัดเนี่ย มาเชื่อมยึดเพื่อทำขั้นบันไดครับ ทั้ง2ฝั่งเลยจะเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าขนาดของเหล็กต่างๆก็ขึ้นอยู่กับการ ออกแบบนะครับของเราที่เรา ได้ออกแบบไว้ เมื่อเราได้ตัวขั้นบันไดตรงนี้ออกมานะครับ ผมก็จะไปตัดเหล็กที่จะเชื่อมระหว่าง ตัวขั้นทั้งสองฝั่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมยึดเข้าไป ซึ่งเหล็กส่วนใหญ่ที่ผมใช้เนี่ยในการทำขั้นบันไดเนี่ยก็จะใช้เหล็กขนาด 2x2 นิ้วครับ หนา 2 มิลทั้งหมดเลย ส่วนตัวตรงนี้ผมก็จะเพิ่มเป็นแป เพื่อที่จะเอาไว้รับแผ่นพื้นด้วย ระหว่างช่องครับ ไม่งั้นช่องมันจะกว้างเกินไป และอาจจะทำให้แผ่นพื้นที่เรามาวางเนี่ยมันหักได้นะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมตัวขั้นบันไดเข้าไปให้ครบครับจำนวน 5 ขั้น แล้วก็เจียลบรอยเชื่อมต่างๆ เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาเวลาเราวางแผ่นพื้นนะครับ ก่อนที่จะวางแผ่นพื้นเนี่ยผมก็ทาสีก่อน 1 รอบนะครับ แล้วก็เจาะฝังพุก ตรงบริเวณฐานบันไดครับ แล้วก็จะเชื่อม ตัวเหล็กนะครับของตัวบันไดเนี่ยยึดติดกับตัวพุกตรงนี้เลย แล้วก็มาวัดขนาดของความยาวบันไดครับ ก็ยาวอยู่ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ แล้วก็มาตัดตัว ขนาดของแผ่นพื้นครับ แล้วก็มาวาง โดยขนาดความกว้างของตัว บันไดเนี่ยที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ ที่ผมได้ทำไว้เนี่ยก็กว้างอยู่ประมาณ 30 เซนนะครับ ตรงนี้ ก็จะใช้ ไม้พื้นเนี่ยหน้า 6 2 อันวางต่อกันก็ได้นะครับ แต่เนื่องด้วยของผมเนี่ย ไม้พื้นหน้า 6 ไม่มีก็เลยต้องใช้หน้า 8 กับหน้า 4 วางต่อกันแบบนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเราวางแผ่นพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ทาสีเลยครับ สีรองพื้น 1 รอบนะครับ แล้วก็สี ทาทับหน้าสีจริงเนี่ยก็จะใช้เป็นสี วอลนัท 2 รอบครับ เราก็จะได้เป็นขั้นบันไดออกมาแบบนี้เลย เมื่อทำขั้นบันไดเสร็จแล้วถัดมาผมก็เริ่มวางแผ่นพื้นครับ ทางด้านบนที่เราได้ทำ โครงสร้างของระเบียงไว้ โดยวิธีการเนี่ยมันก็จะมีตรงตำแหน่งที่เป็นราวกันตกนะครับ ตรงนี้เราต้องตัดตัวแผ่นพื้นเนี่ย ทำเป็นช่องเพื่อหลบ ตัวเสาของตัว ราวกันตกด้วย วิธีการก็จะใช้ลูกหมูนะครับ ใส่ใบตัดเพชรแล้วก็ตัดหลบแบบนี้เลยนะครับ อาจจะตะไบสักหน่อยนะครับ เพื่อให้รูปทรงมันสวยงาม ส่วนตัวแผ่นพื้นนะครับ รูปทรงที่ผมทำก็จะเป็นรูปแบบของด้านข้างที่จะ มีลักษณะชนกันแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำด้านข้างเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาแผ่นพื้นเนี่ยมาไล่เรียง วางตามความยาวนะครับ 3 เมตรไปเลย แบบนี้เลยนะครับ ผมก็จะวาง ไม่ได้วางแบบสลับนะ ไม่ได้สลับตัวรอยต่อนะครับ ก็คือจะวางตามความยาวของแผ่นพื้น 3 เมตรไปก่อน แล้วส่วนที่เหลือ จาก 3 เมตรเนี่ย ผมก็จะไปตัด แผ่นพื้นเนี่ย มาใส่ตามช่องอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะทำจริงๆ ผมก็แนะนำว่าอาจจะวางสลับนะครับ สลับแผ่นกันให้มันแบบเยื้องกันหน่อยนะครับ ไม่งั้นรอยต่อมันจะเป็นรอยต่อแบบแนวตรงกัน ก็ลองดูนะครับ เป็นแนวทางเนาะ เอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีส่วนของแผ่นพื้นแผ่นสุดท้ายเนี่ยที่มันอาจจะไม่เต็มแผ่น เราก็ต้องมาตัด เพื่อให้ได้ขนาดที่พอดีจะไปใส่ในช่องว่าง แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกว่ามีน้องชายมาช่วยนะครับ ตอนวางแผ่นพื้น แล้วก็ติดขอบด้านข้างนะครับ ปิดขอบ ยิงสกรูอัดกับตัว คานเหล็กของเราเลยนะครับ นี่ครับ ตรงด้านขอบเราก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย เมื่อวางแผ่นพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็มาในเรื่องของการทาสีครับ ก็เริ่มจาก การปิดรูของสกรูก่อนนะครับ โดยใช้ยาแนวอะคริลิก ยิงปิดรูทั้งหมดครับ ขั้นตอนการทาสีก็อย่างที่เคยได้แนะนำไปนะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วยคือให้เราทาสีรองพื้นก่อน 1 รอบทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงครับ จากนั้นก็มาทาสีจริงนะครับ ซึ่งสีจริงที่ผมใช้ก็เป็นสีวอลนัท ของ Woodtech นะครับ ทารอบที่ 1 ก่อน แล้วก็ทิ้งไว้อีกสัก 2 ชั่วโมง แล้วเราก็ทารอบที่2ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทาสีนะครับ พอเราทารอบที่2ก็จะเห็นว่านะครับ รอบที่2เนี่ยสีของตัวพื้นก็จะเข้มขึ้นมาครับ แต่ในเช้าวันถัดมาผมต้องการให้บริเวณขอบนะครับของตัว พื้นระเบียงเนี่ยมีความเข้มมากกว่า ผมก็มาทาซ้ำอีก1รอบนะครับ เพื่อให้ตรงขอบเนี่ยมันมีความเข้มมากกว่าบริเวณตรงกลาง นี่ครับเราก็จะได้ออกมาแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็น สีบริเวณตรงกลางนะครับ ก็จะได้แบบนี้ แต่ทีนี้บริเวณขอบนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ นี่ครับบริเวณขอบเนี่ยสีก็จะเข้มกว่า บริเวณตรงกลางมา1 step นะครับทาเพิ่มขึ้นไป1รอบ นี่ครับเราก็จะได้เป็นพื้นระเบียงออกมาแบบนี้แล้ว นี่ครับเป็นสีที่เราจะได้นะครับของพื้นระเบียง ก็ด้านขอบนอกเนี่ยก็จะเข้มกว่าด้านใน1 step แบบนี้นะครับก็ดูเป็นแนวทางได้นะเผื่อใครจะ ทำพื้น ไม้เทียม ถัดมานะครับสิ่งที่ผมทำถัดมาเนี่ยก็คือบริเวณ ด้านใต้นี้จะเห็นว่ามันมีช่องว่างอยู่นะผมก็เลยคิดว่าผมจะปิดครับ โดยการนะครับผมจะทำเสา เหล็กเข้าไปเพื่อที่จะเชื่อมกับตัว โครงของตัวระเบียงเก่าเนี่ยลงมาที่พื้นนะครับแล้วก็ตรงพื้นเนี่ยผมก็จะเทปูนเนี่ยเข้าไป เมื่อเราได้โครงแล้วเนี่ยผมก็จะใช้ตัวเป็นแผ่นไม้ฝาแทนนะครับโดยที่จะไม่ใช้เป็นแผ่นพื้นที่เราทำระเบียงนะครับเพราะว่าราคามันสูงกว่ามากนะครับแต่ถ้าจะใช้ตัวแผ่นไม้ฝาเนี่ยราคามันจะลดลงมาประมาณ3เท่าได้3เท่าตัวได้ งานนี้ก็เลยเลือกใช้เป็นแผ่นไม้ฝาแทนนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน นี่นะครับผมก็จะเชื่อมโครงเหล็กเนี่ยนะครับเสาเหล็กเนี่ยเข้าไปนะครับบริเวณใต้ระเบียงแล้วก็จะเทปูนลงไปตรงฐานของตัวเสาครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะ มาตัดตัวไม้ฝาเลยครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ฝาซึ่งลายไม้ฝาเนี่ยมันจะไม่มีลายแบบเป็นลายเสี้ยนนะผมก็เลยต้องใช้เป็นลายแบบนี้นะครับซึ่งลายมันจะเยอะกว่า แผ่นพื้นนะถ้าเราสังเกตดู แต่ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจุดประสงค์ที่ต้องการปิดเพราะว่าป้องกันไม่อยากให้สัตว์ร้ายนะครับพวกงูพวก แมวหรืออะไรเนี่ยเข้าไปอาศัยอยู่นะครับไปหลบไปอาศัยอยู่ได้นะครับก็เลย จุดประสงค์ก็แค่ป้องกันนะครับก็เลยว่าใช้เป็นแผ่นไม้ฝาเนี่ยก็น่าจะเพียงพอ เพื่อเป็นการประหยัดไปด้วย นี่นะครับเราก็ไล่ปิดแบบนี้ไปเลย โดยรอบเลยนะครับซึ่งรอบระเบียงผมเนี่ยก็จะไม่มีช่องว่าง ให้ สัตว์ร้ายเนี่ยเข้าไปได้ แต่ถ้าใครจะทำเป็นห้องสำหรับเก็บของเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ ลองทำดูได้นะเผื่อใครจะเป็นไอเดียนะครับในการทำ สามารถทำเป็น ห้องเก็บของด้านใต้ระเบียงได้ แต่ของผมเอาแบบง่ายๆแล้วก็คือปิดไปทั้งหมดเลย ข้างนี้ผมก็ปิดเหมือนกันนะครับ ซึ่งข้างนี้มันจะเป็นเนินดังนั้นน่ะเวลาปิดมันก็อาจจะยากนิดนึง ถัดมาเมื่อปิดโดยรอบแล้วผมก็มาทาสีครับซึ่งสีก็จะใช้ตัวสีเดียวกันนะครับเป็นเฉดสีวอลนัทเหมือนกัน ทารองพื้น1รอบแล้วก็ทาสีจริง2รอบครับ เมื่อทาสีจริง2รอบแล้วก็จะเห็นว่า ตัวสีเฉดสีต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้ากับตัวระเบียงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ แต่ลวดลายของตัวไม้ฝาเนี่ยมันก็อาจจะ มากกว่าหน่อย แต่ก็ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ครับ โอเคเลย ถัดมาครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าระเบียงของผมเนี่ย ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือพวกเศษของตัวไม้พื้นที่ผมตัดไว้เนี่ยเป็นเศษๆเยอะมากเลย ผมก็เลยคิดว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ครับ จากพื้นที่ที่ต่อมาจากระเบียงมาที่บันไดแล้วก็มาที่พื้นด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่ถูกปรับปรุงครับ พื้นที่เนี่ยยังไม่ได้ระดับ ผมก็เลยคิดว่าจะใช้ตัวเศษของไม้พื้นที่มีนะครับ แล้วมาใช้ในการปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ครับ มาดูกันนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะปรับ พื้นที่นะครับ ตรงนี้เนี่ยโดยการเทปูนนะครับ ใหม่ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะเป็นการปรับระดับพื้นให้เขาก่อนนะครับ โดยการจะตีแบบเข้าไป จากนั้นก็จะหาระดับเพื่อจะเทปูนใหม่ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวเทปกาวนะครับ แปะเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวที่จะบอกระยะที่เราจะเทปูนครับ แล้วก็หาระดับโดยใช้สายยางน้ำครับ โดยรอบเลย จากนั้นเนี่ยผมก็จะเริ่มต้นด้วยการเทปูนบริเวณด้านข้างก่อน ด้านข้างที่ติดกับตัวพื้นดินนะครับ ตรงนี้ผมจะเทลงไปก่อน แล้วก็จะใส่ตัวหินแล้วก็ทรายเข้าไปนะ เพื่อเป็นการแทนที่ของเนื้อปูนที่เราจะเทครับ ไม่งั้นเนี่ยเราต้องเทปูนเยอะมากๆ ผมก็เลย ใส่ทรายและหินลงไปก่อน แล้วก็วางเป็นแผ่นไวเมดลงไป แล้วก็เริ่มเทแล้วครับตอนนี้ ซึ่งการเทในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ได้ต้องการความเรียบหรือว่า ความสวยงามอะไรมากมายนะครับ เพราะผมจะใช้ตัว เศษของตัวแผ่นไม้เทียมนะที่ผมตัดเป็นเศษๆเนี่ยมาวางบน ตัวปูนคอนกรีตที่ผมเทตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตรงนี้เป็นการเทเพื่อที่จะปรับระดับผิวหน้าให้เขาก่อน เมื่อปูนของเราแห้งแล้วครับ ผมก็จะมาถอดแบบทั้งหมดนะ เราก็จะได้เป็นพื้นที่ที่เป็นปูนคอนกรีต แล้วก็ระดับมันเนี่ยก็จะ ได้ระดับแล้วด้วย ถัดมานะครับ ผมก็ใช้ตัวเศษ ไม้พื้นทั้งหมดเลยที่เราตัดเป็นเศษๆไว้เนี่ยครับ เอามาตัด ตามรูปทรงที่เราต้องการโดยตรงขอบข้างเนี่ย ผมก็จะใช้เป็น ไม้หน้าสี่นะครับ เป็นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ ไม้เทียมหน้าสี่นี่แหละครับ ตีเป็นขอบด้านข้างก่อนแบบนี้ จากนั้นนะครับ วิธีการที่เราจะยึดตัวแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์หรือว่าแผ่นพื้นของเราเนี่ย กับตัวปูนนะครับ ผมก็จะใช้เป็น ตัวกาว ปูกระเบื้องนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า ปูนกาวนั่นเองนะครับ มาวางให้เต็มพื้นที่เลย แล้วเราก็กดตัวแผ่นไม้ของเราเนี่ยลงไปนะครับ ยึดติด กับตัวแผ่นปูนได้เลยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องยิงสกรูอะไรเลย ก็ใช้เป็นวิธีการนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกาวซีเมนต์ที่ผมมีเนี่ยก็ต้องบอกเป็นกาวที่เหลือจากงานเก่าๆด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ไปซื้อใหม่มาเพิ่ม ส่วนบริเวณตรงกลางเนี่ยผมก็พยายามนะครับ จะหาเศษไม้ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้า8 หน้า4 หน้า6เนี่ยมาตัด แล้วก็ วางให้เต็มพื้นที่เลยครับ ก็ต้องบอกว่ารูปทรงหรือว่าขนาดต่างๆของแผ่นไม้เนี่ยก็จะใช้วิธีการต่อๆกันนะครับ ตามขนาดที่เรามีอยู่ความยาวที่เรามีอยู่ทั้งหมดครับ มันก็จะได้เป็นรูปทรงที่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ เพราะเราใช้วิธีการต่อแผ่นไม้ที่เป็นเศษๆมาต่อกัน ก็ลองดูเป็นไอเดียเผื่อว่าใครมีเศษไม้อยู่หรือว่าจะทำนะครับ สามารถที่จะลองดูเป็นแนวทางและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกนะวิธีการยึดผมก็ใช้ตัวกาวปูนกาวนะครับ ใส่ลงไปก่อน จากนั้นก็เอาตัวแผ่นไม้ของเรานะครับ กดลงไปเลย แบบนี้เลยครับ เมื่อวางจนเต็มแล้วเราก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะ ก็จากเศษไม้ที่มีทั้งหมดนะครับ เอามาทำให้ได้เป็นแผ่นพื้นที่ต่อจากบันไดลงมาครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำสีครับ ก็วิธีการเดิมเลยนะครับ ทาสีรองพื้นก่อนนะครับ ไป1เที่ยว จากนั้นเราก็จะทาสีจริง ซึ่งในการทาสีจริงครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้สี2สีครับ ซึ่งสีตรงขอบเนี่ยผมจะใช้เป็นสีไม้โอ๊ก ซึ่งสีไม้โอ๊กมันจะมีความเข้มกว่าตัวที่ผมใช้ทาด้านใน ซึ่งด้านในผมจะใช้เป็นสีไม้สัก ก็ทาอย่างละ2รอบเลยนะครับตรงนี้ ซึ่งรอบที่2เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นเทปกาวย่นแปะนิดนึงนะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถทาสีได้สะดวกยิ่งขึ้น เพราะว่ามันต้องทา2สี เพราะไม่งั้นนะครับมันอาจจะทำให้สีเลอะนะครับ หรือไปโดนสีด้านนอกนะครับ หรือสีคนละสีกันได้ หลังจากที่เราทาสีทั้ง2รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าลักษณะของสีที่ได้เนี่ยเป็นอย่างไร นี่นะครับ หลังจากทาสี2รอบแล้ว เราก็จะได้พื้นที่ออกมาแบบนี้เลย สามารถที่จะใช้งานได้นะ ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากเศษของตัวแผ่นไม้พื้นไฟเบอร์ซีเมนต์เหลือๆเนี่ย เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเห็นว่าบริเวณตรงขอบด้านข้างนะครับ ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกปิดนะ ผมตรงเนี้ยผมก็เลยไปซื้อตัว
แขวนนะเห็นไหม
แผ่นไม้พื้นเหมือนเดิมนะครับ แต่อันเนี้ยต้องไปซื้อเป็นแผ่นเต็มๆมาเลย เป็นขนาด4นิ้วนะครับ เอามาปิดบริเวณขอบด้านข้างทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ใช้สีตัวสีไม้โอ๊กเนี่ยทาครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับการทำระเบียงของผมนะครับ การปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ข้างบ้านนะครับ ต่างระดับเนี่ยที่ไม่ได้ถูกใช้งานนะครับ เอามาเป็นพื้นที่ที่เป็นระเบียงสามารถที่จะใช้งานได้ ในวันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าที่ทำมาทั้งหมดจะเป็นไอเดียหรือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ใครที่เข้ามาดูเนี่ยไปเป็นไอเดียในการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ